คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นอะไรเนี่ยนะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกับสุกัสแล้วก็นานาโนเนียนะคะกับรายการ บ๊อกVlog ค่ะ แน่นอนว่า บ๊อกVlog อี พี นี้สุกัสพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่งาน SmartHeart Presents Thailand International Pet Variety Exhibition ครั้งที่ สิบสาม ค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีเขามาในธีมของ PetLympic นะคะเอ๊ะ PetLympic เป็นยังไงนะถ้านึกไม่ออกก็ประมาณสไตล์กรีกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมภายในงานนะเอาเป็นว่าคนไหนที่พลาดมางานนี้แต่วันนี้สุกัสจะเก็บทุกๆรายละเอียดรวมถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขามีเหล่านะเป็น pet influencer เยอะแยะมากมายแล้วก็ร้านค้านะคะมาลดราคาสำหรับอาหารสัตว์เลี้ยงของใช้สัตว์เลี้ยงทุกอย่างที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะมาลดราคาแบบกระหน่ำ summer sale ยิ่งใหญ่แห่งปีเลยค่ะมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ร้านค้าอีกด้วยนะอ่ะเดี๋ยวสุกัสจะหาว่าสุกัสโมไม่ได้นะสุกัสจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูข้างในอยากดูนะ <laughs> อยากดูเหมือนกันไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Smart Heart
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะแหมเมื่อกี้มือแย่งซีนไปนิดนึงนะคะอ่ะพี่เบนขาเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยถามเผื่อแบบแฟนๆในรายการเลยว่าภายในงานภายในบูธของ Smart Heart เนี่ยปีนี้นี่เราเรามีอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
จริงๆ ปีนี้เรามีพิเศษหลายอย่างเลยนะ เรามีทั้งตู้คีบตุ๊กตา มี vending สุ่ม sampling ให้เล่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีดาราหน้าแพ็คให้เล่นนะครับ แล้วก็มี
อ๋อเมื่อกี้ที่ถ่ายรูปเหรอคะ
ใช่ครับ มีดาราหน้าแพ็คถ่ายยังถ่ายไปแล้วนะนะ
ถ่ายอยู่แล้วค่ะกิจกรรมอย่างนี้แบบคือไม่เคยพลาดคือถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาที่บูธของ Smart Heart อย่างแรกเนี่ยอยากได้ของฟรีโดยไม่ต้องซื้อเลยได้อะไรบ้าง
แสดง คิว อาร์ code ไลค์แชร์ไลค์ sampling แจกฟรีไปเลยครับ แล้วก็ถ้าพาน้องหมามาด้วยเนี่ย ผมมีผ้าพันคอแถมผูกให้น้องหมากลับบ้านไปด้วย
น่ารักมากจะบอกว่าผ้าพันคอของเขามีสีฟ้า แล้วก็เป็นสีแบบว่านุดน้ำตาลเนาะฟรีนะคะ
อ่าสีน้ำตาลใช่น้ำตาลหน่อยครับผมฟรีครับฟรี
นะแล้วก็ของภายในงานเนี่ยทุกอย่างการันตีเลยไหมคะว่าถูกกว่าราคาข้างนอก
ถูกกว่าข้างล่างข้างนอกครับแล้วก็มีของแถมเพิ่มให้อีกต่างหากด้วย
อ๋อ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะจะไปซื้อข้างนอกทำไมคะอ่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะอาจจะบอกว่าออกมาซื้อไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยววันนี้สุกัสจะเหมาสมาร์ทฮาร์ทไปให้หมดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สองถุงเก้าสิบบาทโอ้คุ้มมาก คุ้มมาก
มาเลย
เออ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามดีดนิ้วแล้วเพลงมาสิฮะเอ้ย
ไป ใช้คนเดียวด้วย เออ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 
เฮ้เฮ้เฮ้
เออ เออเต้นแรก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 ใส่แรกแรกใส่อีกใส่เลยเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลงหยุดแป๊บหนึ่งเพลงหยุดแป๊บหนึ่ง
สู้กับเขาด้วย
สุกัสสุกัสมานี่
ค่ะ
มานี่
อ่ะ
มาแข่งกับแนทน้องพี่หน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้ เต้นไม่เป็น
มานี่มานี่สุกัสบอกเต้นไม่เป็นพี่ไม่เชื่อ
โอ้
ไป
ย
สุกัส
มานะฮะสุกัสครับ
ขา ได้หมอนเหรอ
จะมาสู้กับจินนี่อยู่พี่ได้หรือจินนี่อย่า
เขาแจกเหรอ
เดี๋ยว
ทำให้พี่ผิดหวัง
อ่าสุกัสถามว่าแจกเหรอผมไม่กล้ามองเหรอ
แจกเหรอ
อ่ะอีกหนึ่งรอบหนึ่งรอบนะฮะ
พร้อม
นะครับพอแล้ว music ไป โอ้ย
เฮ้ เฮ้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 
เฮ้เฮ้เฮ้
เออเออเออ
อ่า
ลูกดูเป็นห่วงแม่นะ ลูก
แม่เมื่อเช้ากินอะไรมา
แม่ฮะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคนสวย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ตอนเนี้ยหมาเครียดแล้วนะ
ตอนนี้ดู
เอาไงฮะ
เอามามามาดูลูกนี่อึ้งไปแล้ว
อ่า
ตอนนี้แบบเออ เราเราอยู่กับใครคะเนี่ย
นะฮะโอ้ถ้าเขาพูด
ดูดิดูหน้าลูก
แม่
ได้คงพูดว่า
แม่เปลี่ยนไป
ตอนนี้นะคะสุกัสอยู่ที่บูธของสมาร์ทฮาร์ทแล้วก็อยู่กับพี่โชกี้
ครับ เย้
พี่โชกี้
จ๋า
ที่บูธของสมาร์ทฮาร์ทเนี่ยในงาน Pet Variety มีอะไรบ้าง
ครับผมผมอยากจะบอกว่านะฮะวันนี้เนี่ยสิทธิพิเศษเยอะ
โมหรือเปล่าโมหรือเปล่า
มากๆไม่เคยโกหกใครมาก่อนนอกจาก
อะไร
ตัวเอง
อ๋อ
<laughs> ซึ่งอยากจะบอกว่ามีนะฮะเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษแล้วกัน
อ่ะ
Wonder Pet Wonder Price ซึ่งวันนี้ทุกท่านนะฮะที่มาซื้อสินค้าภายในบูธของ Smart Heart นะ
ยังไง
เก้าสิบเก้าบาทเป็นต้นไป
ทำไมคะ
สามารถลุ้นรับได้เลยครับเรามีรางวัลใหญ่เลยเป็นรถ
อะไรเอ่ย
เอ็ม จี
ฮะ
อ่า
เก้าเก้าได้เหรอ
เก้าสิบเก้าบาทสามารถลุ้นรับได้เลยนะฮะต้องบอกว่าแคมเปญนี้นะครับให้สิทธิพิเศษทุกท่านแล้วอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะ
โอ้ อ๋อ
นี่นี่ตรงที่เรานั่งอยู่
ทำไมคะทำไมคะ
ผมอยากจะบอกว่าคุณสามารถเนี่ยหรือเหมือนอารมณ์แบบเอ๊ะเราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
อย่างนี้เหรอ
แบบนี้เป็นต้น
อ่ะ โทษโทษนะคะอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วใช่แล้วนี่
นี่ ให้ดูเลย
เป็นพรีเซนเตอร์ได้นะฮะ
เป็นนมแพะที่มีกระป๋องเดียวในโลก
ถูกต้องนะฮะและที่สำคัญนี้เลยนะฮะสุกัส
อ่า ค่ะ
สามารถใช้งานได้จริง
อันนี้กินได้นะ
กินได้ให้น้องทานได้
อ่ะอ้าปาก
ให้น้องเขาทานนะฮะเป็นนมแพะนั่นเองนะ
อ่า
ครับ
สำหรับงาน Pet Variety ทางมีโอโกเนี่ยคือมาในธีมอะไรคะเห็นเหลืองอร่ามเลย
มาในธีมมาในธีมของ m i o g o Selection นะครับผมตัวนี้จะเป็นเป็น product ใหม่ที่เพิ่ง launch ออกมานะครับผมตัวเนี้ยข้างในเนี้ยเขาจะมีพวกสารสกัดของดอกดาวเรือง เราเลยดึงกิมมิคของตัวเนี้ยเข้ามาจัดบูธด้วยครับผม
แล้วถามแบบว่ามีโอโกเนี่ยเขาเขามีอาหารน้องหมาด้วยไหมอะหรือมีแต่ของน้องแมว
อาหารน้องหมาไม่มีครับผมมีโอมีโอจะมีเฉพาะอาหารน้องแมวนะครับ
อ๋อกินไม่ได้นะนี่อาหารแมวไม่ใช่อาหารหมามาที่บูธของมีโอโกมีอะไรมาแจกไหมคะ
มีครับผมวันนี้เรามีวันนี้เรามีพิเศษเลยนะครับผมสำหรับคนที่มากดไลค์กดแชร์เนี่ยเรามีอาหารน้องแมวที่เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมานะครับเป็นตัวนี้อาหารตัวนี้จะไม่มีกลูเตนซึ่งดีกับสุขภาพน้องแมวมากอ่ะเรามีมาแจกให้จำนวนสองร้อยกรัมเลยแค่กดไลค์กดแชร์แค่นั้นเอง
แค่กดไลค์กดแชร์ก็คือสแกนเนี่ยที่ที่เห็น คิว อาร์ code ตรงนี้ใช่ไหมคะสแกนคิว
ใช่
อาร์ code กดไลค์กดแชร์หลังจากนั้นได้อาหารฟรีๆไปทดลองเลยสองร้อยกรัม
สองร้อยกรัมครับผม
แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะซื้ออะไรอย่างเงี้ยมีของแจกของแถมไหม
อ๋อแน่นอนมีบูธมีโอเนี่ยคือมีตลอดแน่นอน
ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดานะคะสุกัสจะทำตามกติกากดไลค์กดแชร์แน่อะไรคะมีหมวกให้อีกนะซื้อครบห้าร้อยเอออย่างสุกัสต้องเอาสีอ่อนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสาวอ่อนโยนนี่คุณผู้ชมค่ะมีทั้งอาหารแมวที่เยอะมากๆเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้เรียบร้อยนะคะและซื้อให้ครบห้าร้อยจะได้อย่างนี้ขอบคุณค่ะจริงๆอ่ะจับได้ไหมคะจับได้ตื่นแล้วจ้าบอกเลยจะตื่นแล้วจ้าขอจับจ้าน่ารักอ่ะตัวนี้ตัวนี้โอเคคุณผู้ชมค่ะตรงนี้ป้อนอาหารนกเนี่ยเราก็ถ่ายรูปคู่กับนกนะคะก็เราสามารถที่จะเข้าไปข้างในได้แล้วก็ใกล้ชิดกับนกแล้วก็ให้อาหารนกได้นะคะนี่เห็นไหมคะเห็นน้องเขาไหมคะใกล้ชิดมากเลย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
นี่คือไก่อเมริกันซิลกี้คุณผู้ชมค่ะเห็นไหมว่ามันจุกแล้วก็ใส่แบบว่าปลอกคอด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
Be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life.
ส่วนโซนนี้คุณผู้ชมค่ะก็จะมีสัตว์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าสัตว์เนี่ยอย่างตรงนี้ก็จะเป็น exotic นะคะ หรือว่าจะเป็นนกเป็นไก่นะคะ มีสัตว์ที่คุณสามารถเลี้ยงได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าให้ดูนี้ อันนี้ค่อนข้างน่ากลัว นี่ฮาโลวีนมาถึงแล้วเหรอคะเนี่ย แมงมุมนี่สัตว์เลี้ยงเหรอ แมงมุมมานะ อุ้ย ขนลุกอยู่นะ แมงมุมเขากินอะไรอ่ะคุณผู้ชมงู คุณผู้ชมขางูนี่ก็อันนี้คือตั้งแต่เกิดมานี่คือเป็นเป็นภาพที่ใกล้ที่สุดของสุกัสแล้วที่สุกัสอยู่ใกล้กับงูขนาดนี้นะคะ ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ คนไหนที่บอกว่าเขาไม่เคยเลี้ยงงูมาก่อน ไม่มีประสบการณ์การเลี้ยงงูมาก่อนเนี่ยอยากจะเริ่มต้นเลี้ยงงูต้องทำยังไงบ้าง
ก็เตรียมสามอย่างครับ
ซื้อ
กล่องเลี้ยง ถ้วยน้ำแล้วก็กระดาษรองแค่นั้นเลยครับ
กล่องเลี้ยงถ้วยน้ำกระดาษรอง
ใช่ครับ
แล้วเวลาเขาขับถ่ายเขาขับถ่ายยังไงอะพี่
เขาก็ขับถ่ายเหมือนอ่าสัตว์แมวเหมือนสุนัขเลยครับเขาก็เป็นก้อนอย่างนั้นเราก็เก็บกระดาษวัสดุรองแล้วก็เปลี่ยนวัสดุรองใหม่
อ๋อ และถ้าเกิดว่าอย่างสุกัสเนี่ย เป็นคนที่กลัวงูแต่อยากเลี้ยงงู ช่วยแนะนำหน่อยพี่ยังไงดี
ก็งูบอลเนี่ยคือจะเหมาะสมครับเพราะว่าอ่าที่ต่างประเทศเนี่ยเป็นงูที่ใช้สำหรับเลี้ยงให้เด็กเลี้ยงได้เลยเพราะว่าวิธีการป้องกันตัวของเขาอะคือเขาจะหดหัวเสร็จแล้วเอาตัวทับไว้ บังหัวเขาจะไม่ได้ป้องกันตัวด้วยการฉก
อ๋อ นี่เหรอคะ
ใช่ครับก็จะแบบนี้วิธีการป้องกันตัว
อ๋อแสดงว่างูบอลเนี่ยเขาจะไม่มีการฉกคน
ครับเขาจะไม่ฉกอัตราการฉกคือต่ำมากๆยิ่งโตยิ่งนิ่ง
ก็ เหรอ
อ่ายิ่งโตเราเลี้ยงเขาหลายปีเนี้ยเขาจะนิ่งมาก จับวางตักลูบหัวอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
อ๋อ ไม่มีไม่มี ที่นี่คือ
ค่ะ
ที บี ซี Thailand เบงกอขับยังไงบ้างคะ
ใช่
วันนี้เอาอะไรมาอวดบ้าง
วันนี้จะมีน้องแมวเบงกอลนะคะ หลากหลายสีเลยนะคะ มาให้ทุกคนได้ลองชมน้องกันค่ะ
ค่ะนะคะอย่างอย่างอันนี้คือเบงกอลนี่อันนี้กี่เดือนกี่ปีคะ
อ่าฮะ น้องคนนี้เพิ่งจะแปดเดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ น้องเป็นสีพิเศษนะคะ เป็นสีเอ่อ snow silk mink ค่ะ
สวยมา
ใช
กอุ้มได้ไหมอะ
่ อุ้มได้ค่ะ ลองอุ้มดูค่ะ แต่ <laughs> อารมณ์ดีอยู่ค่ะ
เขาอารมณ์ดีอยู่ไหมคะ ไม่
ไม่กล้า
<laughs> โอเค ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
My own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm
สวัสดีค่ะชื่อ
สวัสดีค่ะคือ ชื่อเอิร์ธค่ะ
พี่เอิร์ธ
ปิงครับ
พี่เอิร์ธพี่ปิงนะคะ
ครับ
เริ่มต้นเลยค่ะพี่
คือจริงๆ ตรงเนี้ยเนี่ยจัดเป็นโซนประกวดแมว ซึ่งจะมีเริ่มในวันพรุ่งนี้ค่ะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ค่ะ
แต่วันพฤหัสศุกร์เนี่ยเราเอาสายพันธุ์ของน้องแมวต่างๆ มาโชว์ ซึ่งเป็นการรวมแมวสายพันธุ์แปลกที่ค่อนข้างหายากในประเทศไทย
ค่ะ ขอจับได้ไหมคะ
ได้อย่างเช่น
ตบไหมคะ
ไม่ค่ะ
คือหน้าเขาเนี่ย เป็นหน้าที่แบบจมูกใช่กำลังจะถามว่าคือไปทำหมอสมศักดิ์ใช่ไหม
จมูกโด่ง
จมูกโด่งมากคุณผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูนะคะว่าหน้าเขาเหมือนเหมือนเซเลบริตี้คนไหนในเมืองไทยบ้าง
มีเซเลบริตี้ด้วยเหรอ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
เพราะว่าเพราะว่าเราตั้งชื่อน้องอะเหมือนเขาเลย คนดังในประเทศไทย
ใครอ่ะ
เหมือนพี่
ใครอ่ะ
โน้ตอุดมเหมือนไหม
คุณผู้ชม
น้องชื่อ
น้องชื่ออุดม
น้องชื่ออุดม
อันนี้คือถ้าเกิดว่าพี่โน้ตมาดูนะคะ พี่โน้ตถ้าพี่อยากรู้หน้าพี่เป็นยังไง หน้าบอกว่าเหมือนตัวนี้เลยค่ะ
เหมือนปะ
น่ารักนะค่ะน่ารักขออนุญาตจับหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่พี่อุดม น่ารักมากๆเลยขออุ้ม
ได้ค่ะ แต่เวลาอุ้มอะเขาจะชอบกอด
อ๋อ
หันมากอดเราอย่าง
โอเคค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่บอกว่าหายากใช่ไหมคะ
สายพันธุ์อะไร พันธุ์ชื่ออะไรยังไม่พูดเลย
ชื่อสายพันธุ์ Oriental Short Hair ค่ะ
อ๋อ แล้วปกติ
มี มีต้นกำเนิดมาจากแมวไทยบ้านเรา
ค่ะ
ไปแล้วก็ส่งไปอยู่ที่เป็นวิเชียรมาศค่ะ ส่งไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วเขาก็ไปพัฒนาสายพันธุ์จนกลายเป็นลักษณะแบบนี้มีแขนขาที่ยาว
อ๋อ
มีกะโหลกที่เอ่อโค้งตั้งแต่ปลายจมูกไปจนถึงหัวกะโหลก แล้วก็มีใบหูที่ใหญ่ลำตัวยาว
โอ้อะส่วนคนนู้นนะคะ คนนู้นเนี่ยพูดจริง ๆ นะไม่เหมือนแมว แต่หน้าเหมือนแบบ เหมือนน้องหมามาก เหมือนน้องหมาเลยค่ะ
คร
เชิญัค่ะพี่
บ
พี่ปิงใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่ปิงนะคะ อันนี้คือโอ้โหเท่มาก อันนี้คือเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่คะ
อันนี้เป็นแม่ครับ
เป็นเจ้าแม่ฮิปฮอปค่ะ
เป็นเจ้าแม่ฮิปฮอป
เจ้าแม่ฮิปฮอปบอกเลยนะว่าหน้าตาไม่เหมือนแมวเลยพี่ปิง
เหมือนเหมือนอะไรครับคนนี้
เหมือนหมา
เหมือนหมาเพราะว่า
ใช่ หมอใช่ไหม
เขาถูกเรียกว่า wolf cat แมวหมาป่า
Wolf cat หรอ
ครับ
นี่คือตกลงว่าเป็นแมวหรือเป็นหมานะคะ
เป็นเป็นแมวครับอันนี้เป็นแมวแค่ว่า
เป็นแมวนะ อันนี้คือ wolf cat
อันนี้เขามีสายเป็นชื่อสายพันธุ์ว่าไลคอย
พี่ปิงคะแล้วอย่างนี้อาหารการกินเนี่ยให้ให้ให้กินปลาทูเหมือนแมวที่บ้านได้ไหม
อืมจริงๆปลาทูก็ไม่ควรทานนะครับเพราะว่าปลาทูมีโซเดียมสูงมันจะเค็มอันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่คนชอบให้กัน
อ๋อ โอ้ ค่ะ
อันเนี้ยเขาก็จัดเป็นแมวสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์แท้เราสามารถให้อาหารได้เสะดวกตามที่เราต้องการเลยอาหารเม็ดอาหารเปียกอาหารบาร์
ปกติเลย
ปกติเหมือนแมวปกติเลยครับ
พี่คะ อยากได้กลับบ้าน
สนนราคาค่าตัวน้องๆ
อยู่ที่
อย่างน้องคนนี้นะครับเป็นลูกเพาะในไทยแล้ว
ค่ะ Wolf Cat
Wolf Cat หนึ่งเดียวในไทยอันนี้จะค่าตัวอยู่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มียาดมไหมคะนะเพราะเขาบอกว่าหนึ่งเดียวในไทย
หนึ่งเดียวในไทย
อ่ะขอขอสุกัสเดาก่อนอ่ะ
อ่ะ ได้เลยครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นแมวที่หายากหนึ่งเดียวในไทยอ่ะสุกัสให้ตัวนี้ประมาณหนึ่งหมื่น
อือ
โทษ
หนึ่งหมื่น
โทษดีนะพอบอกหมื่นหนึ่งเนี่ยตัวนี้คือมง
ขอ ขอขอร้องไห้นะ
เท่าไหร่พี่ปิง
อ่าจริงๆแล้วหนึ่งแสนสองหมื่นครับ
ก็ก็ก็
ใกล้เคียงตกศูนย์ไปตัวเดียว
ราคาเนี่ยค่ะก็คือหูก็มีผลต่อราคา
โอ้
คือยิ่งหูยิ่งกลางยิ่งราคาสูง
อันนี้ถือว่ากลางมากไหมคะ
กลางค่ะ แมว Oriental เนี่ยจะมีหูทั้งหมด สี่ ระดับ ก็คือเป็น standard standard ก็คือจะหูตั้งเหมือนแมวทั่วไป
อ่ะ ค่ะ
เป็น modern ถ้า modern เนี่ยก็คือจะ
เริ่มชี้มาหน่อย
กางออกอีกหน่อยนึง ถ้าเป็น extreme หูจะขนานกับหัวกะโหลก
อันนี้คือแน่นอนว่าเป็นแบบ
Extreme
อ่ะไม่ใช่ค่ะ
extreme เลยเหรอ
คนนี้เรียกว่า super extreme
โอ้
super นี่ก็คือว่ามันจะแบบว่าหูตกลงมา
มันจะพับลงด้วย
คือคือตรงนี้ด้วยแล้วก็
นิดนึง
กางด้วยและตกด้วย
ตกด้วย
ใช
ใช่
เมื่อกี้อันแรกคืออะไรนะ
่
Standard
Standard
standard อันที่สองคือ
modern
modern อ่ะ standard ที่ถูกสุด modern แพงมาหน่อยต่อมา extreme ว่าแพงแล้วแต่
อันนี้ super extreme
นี่คือ ตัวนี้ตัวนี้อ่ะให้แสนแปด ชัวร์
บวกบวกเพิ่มไปอีกแสนหนึ่ง
ใช่ไหม พี่เก็บไว้เถอะ จริงๆพี่ขอบคุณค่ะไปแล้ว
ขอบคุณ
ไป
ใช่แต่ว่า
อันนี้สองแสนแปดเลยเหรอ
แต่นางมีลูกแล้วนะ มีลูกแล้วคอกนึงแต่ว่าเราเราขายไม่ถึง ลูกก็อยู่ที่ห้าห้าหลักเอง ไม่แพง ประมาณสี่หมื่นห้าห้าหมื่น
จริงเหรอ
คืออันนี้ต้องพูดว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เรานำเข้าม
ออกก็เลยแพง
ใช
า
ใช่ไหม
่
ครับ
อุ๊ยคุณผู้ชมค่ะยังเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะที่สำหรับแมวประกวดแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ธรรมดาค่ะเพราะเป็นแมวที่สวยระดับโลกเลยสวัสดีค่ะพี่เปาค่ะค่ะพี่เปาจากจากทางเอ่อฟาร์มไหนคะ
สวัสดีครับ ครับ อันนี้เราเป็นฟาร์ม Bangkok Cats นะครับ
ค่ะ
ครับ เราเพาะแมวเบงกอลแล้วก็อบิสซิเนียนนะครับ
โอ้นะอันนี้คือเบงกอลเหรอคะ
อันนี้ก็เบงกอลนะครับ ครับ
แต่แต่โทษนะคะอันนั้นคือเป็นมีมีผีอยู่ในนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ เป็นผี เป็นแมวผีอะครับ
ทำไม
จริงๆอะครับ
ทำไมต้องอยู่อย่างนั้นน่ะ
ตัวเนี้ยเป็น เป็นน้องแมวอบิสซิเนียนนะครับ เป็นแมวที่ฉลาดที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
ของทุกสายพันธุ์นะครับ
นี่คือฉลาดที่สุดเลยเหรอคะ
อ่ะ ฉลาดที่สุดนะครับ
อ๋อ
อบิสซิเนียน
อุ้ยสวยมาก สวยมาก
อันนี้เป็นน้องผู้หญิงเหมือนกันนะครับ
ตบตบไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ รู้จักกันนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรเคยตบกันแล้วนะ นะ
<laughs>
อ่ะแล้วแล้วคือยังไงคะเขาได้แชมป์อะไรบ้างอะคะพี่เปา
ครับ ครับ อุ้ยอันเนี้ยตัวนี้เป็นลูกแชมป์โลกนะครับ เราได้รางวัลเป็นเป็นแมวเบงกอลที่หนึ่งในในโลกของซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ของ ซี เอฟ เอ อะครับ จริงๆก็ได้แบบ ปีสองสามปีซ้อนแล้วอะครับ
เหรอระดับโลกเลยเหรอคะ
ครับผม ระดับโลกอะครับ
อันนี้คือเป็นแมวที่ฉลาดที่สุดในโลก
ฉลาดที่สุดในโลกอะครับ ก็หน้าตาก็จะออกมาแบบสงสัยอะครับ เป็นแมวที่ชอบฟังนินทานะครับ
อ่า ฟังเลยนะ
ฟังนินทาครับ
ฟังนินทา
ดูดิ
ฟังนินทาชอบ
นินทาเลยชอบชอบฟังอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ชอบฟังคนนินทา
ใช่ใช่
ใช่ไหม ทีแรกคิดว่าเขาพูดไม่ชัดคิดว่าเขาบอกว่าฟังนิทานไม่ใช่ ฟังนินทาที่พูดอยู่เนี่ย
นินทาเลยครับชัดๆ
ใช่ดูหูสิ
ใช่
<laughs> เนาะยังอันนี้เท่าไหร่คะ
ใช่เป็นแมวที่สงสัยอะครับ
อันนี้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ละครับ ปกติก็จะขายประมาณ แปดหมื่นนะครับ รวมไมโครชิป รวมทำหมัน รวมวัคซีน
โอ้โห
ครับรวมประกันโรคพันธุกรรมนะครับ
อ๋อมีประกันด้วยเหรอคะ
ครับผม มีประกันด้วยครับ
อยากให้พี่เปาค่ะบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเลี้ยงแมวที่เป็นแมวสายพันธุ์แชมป์โลก
ครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ ก็อ่าก็ต้องศึกษาก่อนนะครับ ว่าแบบอยากจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนอะครับ พฤติกรรมหรือว่านิสัยของน้องแมวเป็นยังไงอะครับ แล้วก็แนะนำไปศึกษาว่าฟาร์มนั้นเลี้ยงยังไงอะครับ เลี้ยงขังกรงไหมหรือว่าเลี้ยงปล่อยอะครับ เลี้ยงในบ้านเป็นสมาชิกในครอบครัวไหมครับแบบปลอดโรคพันธุกรรมไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้นะก็บอกว่าคือที่สำคัญนะคะ
ครับผม
การที่จะเลี้ยงสัตว์ชนิดใดก็ตามแต่ค่ะต้องดูด้วยนะเลี้ยงเขาแล้วอย่าทิ้งนะคะ
ครับ
จะต้องเลี้ยงด้วยความพร้อมแล้วก็ความรักค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่เปามากเลยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมค่ะถึงช่วงเวลาไฮไลท์ของงาน Pet Variety แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะมีการวิ่งแข่งกัน ซึ่งเป็นสัตว์นะคะระดับตำนานนั่นก็คือเป็นเต่าแล้วก็กระต่ายค่ะ โดยผู้เข้าแข่งขันนะคะเป็นระดับ pet influencer นะจ๊ะไม่ได้ธรรมดานะคะ มีทั้งเต่าแล้วก็มีทั้งกระต่ายนะคะ สุกัสเหรอเชียร์อะไรดีอะสุกัสเชียร์สุกัสเชียร์กระต่ายเพราะกระต่ายน่าจะวิ่งเร็วกว่าอ่าคุณผู้ชมเชียร์เหมือนกับสุกัสไหมคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะว่าใครจะชนะไปเลย โอเคค่ะ วันนี้บอกว่ารู้สึกไงบ้างคะ
สนุกมากครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของสึเกะที่แบบมางานใหญ่มาเจอพี่จุนด้วยก็สนุกมากๆเลยครับสำหรับวันนี้
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวบอกว่าถามฝั่งบอกว่าบ้านของพี่จุนบ้างดีกว่าเนาะตอนทีแรกคิดว่าพี่จุนเนี่ยจะชนะไหม
เอาจริงๆไม่คิดเพราะว่า เคยมีแข่งกระต่ายกับเต่ามาเต่าชนะหมดเลยค่ะ
เต่าชนะหมดเลยแสดงว่าประวัติศาสตร์ที่เขาบอกว่าเต่าเนี่ยชนะกระต่ายเนี่ยที่ผ่านมาก็คือจริง
<laughs> ใช่
ใช่ไหม คุณผู้ชมคะ ดูสิอันนี้น่าจะเป็นหุ่นค่ะหรือว่าเป็นตุ๊กตาไม่น่าจะใช่หมาจริงนะคะ หมาจริงไหมอะ ผู้ชมคะนี่ ในอุ้ยสวยมาก อุ้ยนางงาม ว่าไม่ได้นะเนี่ย คุณผู้ชมคะสุกัสถ่ายภาพให้คุณผู้ชมจุกๆแล้วค่ะเขาไม่ได้ถ่ายเพียงแค่ภาพเดียวนะคะเมื่อกี้นี้รัวๆน่าจะประมาณสิบชัตเตอร์ได้ค่ะใครที่พลาดมางานนี้นะ บอกเลยค่ะว่า ไม่เป็นไรค่ะดูบอกบอกก็ได้ค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมคะสมแล้วจริงๆนะคะที่เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีนะคะสำหรับงานสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีค่ะกับงาน SmartHeart Presents Thailand International Pet Variety Exhibition ครั้งที่ สิบสาม ค่ะปีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสุกัสเห็นสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายแล้วก็สัตว์แปลกๆนะคะรวมถึงค่ะ Pet Influencer เนี่ยเขามางานนี้กันเยอะมากๆเลยค่ะจุใจคุณผู้ชมแล้วนะคะแต่ว่าครั้งหน้าคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะติดตามชมกับรายการ บ๊อกVlog ค่ะติดตามกันนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram หรือว่า TikTok ค่ะที่ช่อง Thailand International Dog Show ค่ะสุกัสแล้วก็น้องนานาโนเนียเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนไปเปิดหูเปิดตาอะไรบ้างเอาเป็นว่าห้ามพลาดนะคะกดกระดิ่งตั้งเตือนกิ้ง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 เราจะได้มาเจอกันทุกคลิปนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะลูกไปกลับบ้านเห็นไหมเนี่ยคนสวยหิวแล้วคุณผู้ชม สลาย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  วันงานนอนแถลงข่าวสาหร่ายดูแบบใจดีมาก